หลังจากที่เฝ้ารอมาเนิ่นนานท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ในที่สุด The Little Mermaid ก็ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ให้เราได้รับชมกันแล้วนะครับ ซึ่งผมที่ได้ไปดูมาแล้ว ก็จะมาทำการรีวิวให้ทุกๆคนได้ฟังกันครับ
Subscribe!
สวัสดีครับ ผม MR.PLOTTER พ่อมดน้อยที่จะมาพูดคุยและแบ่งปันเรื่องราวสนุกให้กับทุกๆคนนะครับ และในวันนี้เรื่องราวสนุกที่ผมจะมาพูดคุยกับทุกคน ก็คือการรีวิวภาพยนตร์ The Little Mermaid ฉบับ Live Action ว่าสำหรับผมแล้ว เรื่องนี้ปังหรือพังกันแน่ครับ
Out of the sea. Wish I could be part of that world.
การรีวิวของผมจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของเพลง ส่วนที่ 2 คือส่วนของเนื้อเรื่อง และส่วนสุดท้ายก็คือฉากและการแสดงครับ เริ่มจากส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือส่วนของเพลง ขอบอกเลยว่านี่เป็นส่วนที่ดีที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยครับ เพลงเพราะทุกเพลง ทั้งเพลงเก่าที่มีมาตั้งแต่สมัยฉบับการ์ตูน หรือเพลงใหม่ที่เพิ่งใส่เข้ามา นักแสดงทุกคนมีความสามารถในการร้องเพลงที่ดีมากๆครับ ทั้งเทคนิคการร้องและการใส่อารมณ์ สามารถทำได้ดีเยี่ยมมากๆ เรียกได้ว่าในส่วนนี้ไม่มีที่ติเลยครับ ใครที่หวังจะรับชมรับฟังเพลงเพราะๆของภาพยนตร์เรื่องนี้ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ส่วนที่2ก็คือส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ ในส่วนนี้มีทั้งส่วนที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบครับ เริ่มจากส่วนที่ชอบกันก่อนนะครับ ส่วนที่ชอบก็คือการดำเนินเรื่องที่เป็นไปตามต้นฉบับการ์ตูน และแต่งเพิ่มในส่วนที่ต้องเพิ่มให้สมเหตุสมผลได้ดีครับ เช่นฉากให้คำตอบว่าทำไมคิงไททันถึงได้เกียรติมนุษย์ หรือฉากในห้องเก็บของสะสมของพระเอกที่ทำให้เราได้เห็นถึงความชอบส่วนตัวของพระเอกกับนางเอกที่มีความเชื่อมโยงกันครับ ส่วนที่ไม่ชอบก็คือการนำเสนอความหลากหลายที่ดูจะไม่ค่อยโดดเด่นแล้วก็เป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่นะ ดิสนีย์ค่อนข้างที่จะโปรโมทในประเด็นนี้เป็นอย่างมากก่อนภาพยนตร์เข้าฉาย แต่พอได้มาดูจริงๆ ประเด็นนี้ไม่ได้ถูกนำมาทำให้มีความสำคัญอะไรเท่าไหร่ครับ นอกจากการที่ให้คนหลากหลายเชื้อชาติมาอยู่รวมกันให้เราได้เห็นเท่านั้นเองครับ และในฉากจบที่เป็นฉากงานแต่งงานนั้นก็ไม่ทำให้รู้สึกตราตรึงใจสักเท่าไหร่ เพราะภาพยนตร์กลับไปโฟกัสที่กลุ่มของเงือกกับมนุษย์ที่มาอยู่รวมกันมากกว่าที่จะเป็นคู่พระเอกนางเอกที่ควรจะโดดเด่นที่สุดครับ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายก็คือฉากและการแสดงนะครับ ในเรื่องของฉากค่อนข้างที่จะโอเคครับ ทำได้สวยดูดีตามมาตรฐานของดิสนีย์ แต่ฉากพระราชวังใต้น้ำค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังครับ ดูไม่ยิ่งใหญ่อลังการสมกับที่เป็นที่อยู่ของราชาแห่งท้องทะเลสักเท่าไหร่ ดูแล้วเหมือนจะเป็นถ้ำใต้น้ำแล้วก็โขดหินมากกว่าครับ ในเรื่องของการแสดงฮัลลี่เบลลี่ยังแสดงได้ไม่เข้าถึงอารมณ์สักเท่าไหร่ครับ ถ้าไม่นับเวลาตอนที่ร้องเพลงที่ทำได้ดีมากๆแล้ว ส่วนที่เป็นเรื่องของการแสดงยังถือว่าค่อนข้างนิ่ง แข็ง ไม่สามารถแสดงอารมณ์ออกมาได้มากพอให้คนดูเข้าใจได้ครับ สีหน้าท่าทางของฮัลลี่เบลลี่เต็มไปด้วยความอัดอั้นที่ทำให้ดูน่าอึดอัดตลอดเวลา ที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือฉากร้องเพลงบนโขดหิน สีหน้าท่าทางของฮัลลี่เบลลี่ยังคงดูแข็งเกร็งไปหมด จนไม่รู้สึกว่าเธอกำลังหลงไหลในตัวของเจ้าชายเลยครับ ที่น่าประทับใจที่สุดกลับเป็นเมลิซ่าแมคคาร์ธีที่แสดงเป็นเออร์ซูล่าครับ แสดงได้ดีมากๆ ทั้งสีหน้าท่าทาง เสียงหัวเราะ และองค์ประกอบต่างๆ ทำได้สมบทบาทตัวร้ายเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนร้องเพลงหัวใจอันไร้ที่พึ่งพานั้น เรียกได้ว่าเธอสวมจิตวิญญาณของการเป็นเออร์ซูล่าจริงๆครับ สำหรับตัวละครอื่นๆ อย่างเจ้าชายอีริก ราชาไททัน หรือตัวประกอบอย่างปู ปลา นก ก็จัดว่าทำได้ดีตามมาตรฐานครับ จากทั้งหมดที่กล่าวมา ผมจึงขอให้คะแนนภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ที่ 6 เต็ม 10 ครับ กลางๆ ไม่ได้ชอบมาก แล้วก็ไม่ถึงกับแย่ครับ เพลงคือส่วนที่ดีที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้ เนื้อเรื่องมีทั้งส่วนที่ดี แล้วก็ส่วนที่อยากจะให้ปรับปรุงครับ โดยเฉพาะตอนจบของเรื่องที่ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ ส่วนของฉากและการแสดง ฉากทำได้ดี มีผิดหวังเล็กน้อยกับฉากพระราชวังใต้ทะเลครับ การแสดงฮัลลี่เบลลี่อาจจะยังแสดงได้ค่อนข้างนิ่ง แข็ง จนทำให้รู้สึกอึดอัดไปหน่อย แต่ตัวละครอื่นๆ นับว่าทำได้ดีครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเออร์ซูล่าที่น่าประทับใจที่สุด
Out of the sea. Wish I could be part of that world.
และนี่ก็คือความคิดเห็นของผมที่มีต่อภาพยนตร์เรื่อง The Little Mermaid ฉบับ Live Action นี้นะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร และให้คะแนนภาพยนตร์เรื่องนี้กันไว้ที่เท่าไหร่ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมโบกเมาส์กายสิทธิ์ของคุณ มาที่ปุ่มติดตามช่องของผมกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆที่ผมจะนำมาพูดคุยกับทุกๆคนในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ ผมพ่อมดน้อย MR.PLOTTER ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคน และขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย